เซา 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 อย่าพากันมาหาเฮ็ดเวียกมาดู๋ใส่แดดแบบนี้เถาะ คุณแม่จ๋า กรมอุตุเพิ่นแฮ่งประกาศบอกอยู่ ความร้อนสิปกคลุมประเทศไทยเด้ โดยเฉพาะภาคอีสานน่ะ โดยเฉพาะพื้นที่หม่องใดที่ปลูกมันสำปะหลังหลายๆ นั่น อ้ายบอกเพิ่นแหน่ แม่นั่น บอกให้เพิ่นเซาขุดแหน่ จักหน่อยก็เป็นฮีทสโตรก ฮีทสโตรก เป็นลมเป็นหยังเป็นแล้งไปกลางแดดกลางไฮ่นี่ โรงพยาบาลก็แฮ่งอยู่ไกลๆ ซะ โอ้ย โอ้ย เว้าแล้วก็ยังบ่ทันได้เซาอยู่ คุณแม่ ราคามันสำปะหลังก็ส่ำนี้ คุณแม่คือมีใจเฮ็ดคักแท้น่ะเกาะ โอ้ย ทุกคนจ๋า มื้อนี้มาเก็บบรรยากาศอยู่ไฮ่มันสำปะหลัง บอกแล้วก็บอกอีกเด้ จักสิขุดไปเฮ็ดหยัง ราคามันสำปะหลังบาท 20 นั่นแหม มันสิได้อิหยัง กะว่าสิฟ้าวแล่นมาบอก แต่ตอนนี้ก็บอกบ่ทันแล้ว เพิ่นพากันดึงหัววางไว้ในร่องมันสำปะหลังเต็ม เอา ตามน้ำไปก็แล้วกัน ไหนๆ ก็บอกบ่ทันบอกบ่ฟังกันแล้ว ก็พากันสับใส่แพแงง ฟ้าวเฮ็ดไวๆ อย่าสุพากันเฮ็ดเวียกสู้แดดคักหลายเถาะ ตอนนี้มันสำปะหลังอยู่ลานว่าซั่น ปรับราคาลงบักอย่างคัก แฮ่งดิ่งลงคักเดี๋ยวนี้พี่น้อง บาท 20 คันสิว่าจะเฮ็ดมันแห้งว่าซั่นก็หาหม่องตากบ่มี ก็สิได้ไปลงทุนซื้อเครื่องสับอีก ไปหาซื้อแพแงงอีก โอ้ย ก็สิเป็นการเพิ่มต้นทุนไปอีกเนาะ บางเทื่อมันก็ใจบ่ค่อยสู้ปานใด ก็เลยว่า เอา เอาลูกหล้าว่าซั่น อดสาเอาว่าซั่น อีแม่เพิ่นว่า โอ้ย คันเพิ่นได้เว้าแบบนี้ก็สิได้เฮ็ดตามเพิ่นว่านั่นตั่ว ในคลิปนี่คือจั่งสิบ่ฮ้อนเด้พี่น้อง แต่ว่าเอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปให้ซุคนได้เห็นความยากลำบากของพ่อแม่พี่น้องผู้ปลูกมันสำปะหลังนี่ โอ้ เพิ่นสู้คักเด้ เกษตรกรประเทศไทยเฮานี่ หนักเอาเบาสู้ว่าซั่นเถาะไป ทางอีทนี่ก็เลยบอกว่า คุณแม่ อีทบ่เฮ็ดได้บ่นี่ อีทสิขอถ่ายคลิปได้บ่นี่ ให้รัฐบาลเพิ่นเห็นความยากความเมื่อยของเกษตรกรนี่ ลางคาเพิ่นสิใจอ่อนมาซอยหมู่เฮานี่นะ เอาพ่อเฮ็ดเด้อพ่อเด้อ สับ สับ เอา มันสำปะหลังหน้าแล้งช่วงนี้ก็สิขวนแข็งแหน่จักหน่อย สับเทื่อเดียวก็บ่อยากขาดปานใดล่ะ แต่ว่ามันก็สิดีแหน่จักหน่อยติ เพราะว่าขุดมันสำปะหลังยามนี้คือแบบว่าเฮามีรถยกจั่งซี้นะ โอ้ย มันได้เดินทางมาฮอดปานนี้แล้ว จั่งใดมันก็ต้องได้สู้ตั่วเนาะ ไคแหน่อยู่ดอก เดี๋ยวเฮาก็จะเอารถมายก บาดนี้ยกขึ้นใส่รถหกล้อก็สิฟ้าวแล่นแก่ไปขายโลดจ้า